กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญรุ่นที่99นะครับผมเป็นเหรียญ ย้อนยุคของรุ่นที่29หมานเงินหมานทองนะครับเป็น เนื้อ 3K นะครับผมก็คือพื้นเงิน หน้าทองจีวรนาคนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่ง เหรียญที่รีวิวไปก็เป็น 3K เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพื้นนาคนะครับผมส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ เนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินหน้าทองแล้วก็จีวรนาคนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ผ่านรุ่นหนึ่งที่ผมรีวิว ค่อนข้างที่จะหลายเนื้อนะครับผมแล้วถ้าได้เนื้อใหม่ๆผมก็จะนำมารีวิวอีกนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็น เหรียญที่สร้างหลังจากที่หลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปท่านละสังขารแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังได้รับความนิยมนะครับผมเนื่องจากบารมีของท่านนะครับผม เหรียญรุ่นนี้วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยเพื่อที่จะสมทบทุนศาลาการเปรียญ สำนักสงฆ์จำปาบ้านกระทาดนะครับผมตำบลหนองฮีอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นสีเงินนะครับผมถ้าเป็นเหรียญรุ่นที่29เนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีการ ปั๊มรอยอักขระพวกนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญแบบเรียบๆเลยนะครับผมไม่งั้นก็จะต้องเป็นเหรียญที่ จารสดจากหลวงปู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้และเนื้อนี้อีกทีหนึ่งครับ ลักษณะก็จะคล้ายกับเหรียญรุ่นที่29นะครับผมทุกประการนะครับผมสำหรับด้านหน้านะฮะด้านหลังก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ทำให้เราแยกแยะออกได้นะครับ นะฮะลักษณะของหลวงปู่ผ่าน เหรียญรุ่นนี้ถือได้ว่าแกะพิมพ์ค่อนข้างที่จะเหมือนหลวงปู่ผ่านมากๆนะครับผมถ้าคนต่างที่ต่างถิ่นนะครับผมไม่รู้จักหลวงปู่ผ่านเนี่ยนะครับอาจจะคิดว่าเป็นลักษณะของหลวงปู่ทวดนะครับผม แต่ว่า เหรียญรุ่นนี้เป็นของหลวงปู่ผ่านนะครับผมแต่ว่าความเมตตาที่เกิดขึ้นในเหรียญนะครับผมพุทธคุณของเหรียญเนี่ยระหว่างเหรียญหลวงปู่ผ่านกับเหรียญหลวงปู่ทวดนะฮะพุทธบารมีนี่ พุทธคุณนะครับผมเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ เนี่ยก็จะมีการต่อโค้ดนะครับผม บอใบไม้ในสามเหลี่ยมนะครับผม2จุดนะครับผมตรง ที่บริเวณสังคตินะครับผมก็จะเป็นการต่อ serial number นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ หมายเลข อาจจะเป็นเหรียญหมายเลข5นะครับผม นะฮะ เป็นการต่อโค้ดเหรียญหมายเลข5นะครับผมถ้าเป็นเหรียญรุ่นที่19นะครับผมก็จะเป็นหมายเลข19นะครับผมอันนี้เป็นเหรียญรุ่นที่99เขาเขียนเหรียญรุ่นที่99นะครับผม เหรียญอาจจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับผมแต่ว่าก็สามารถแยกแยะได้แบบง่ายๆนะครับผม ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นปั๊มเป็นฟอนต์ลายมือ ของหลวงปู่ผ่านเลยนะครับผมแต่เป็นลักษณะของการปั๊มนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นที่29นะฮะยังกราบเรียนไปแล้วในตอนต้นก็คืออาจจะเป็นเรียบๆเลยนะครับผมไม่งั้นก็จะเป็นการจารสดจากหลวงปู่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับผมหมานเงินหมานทองครับ หลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโป วัดปทีปปุญญาราม นี่ครับบ้านเสื่อม อำเภออากาศอำนวยนะครับ นี่ฮะ วาระในการจัดสร้างนะครับผมก็คือ เพื่อที่จะ หาทุนในการจัดสร้างศาลาการประเรียนนะครับผมสำนักสงฆ์จำปาบ้านกระทาดตำบลหนองฮีนะครับผม นี่ฮะ เหรียญค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมรีวิวมาแล้วหลายๆเหรียญนะครับผมในรุ่นเดียวกันเนี่ยครับผมแต่ว่าเนื้อหาในการจัดสร้างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมถ้า มีเหรียญเนื้อใหม่ๆนะครับผมก็จะนำมารีวิวอีกนะครับผมอันนี้จะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมถ้า เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม แนะนำเหรียญรุ่นไหนเข้ามานะครับผมก็จะพยายามหา มารีวิวนะครับผมให้ตรงกับ ความต้องการของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับ